OKA HAUS คอนโดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภูเขานะคะ สไตล์รีสอร์ทอยู่ไม่ไกลจากทองหล่อจะสวยงามขนาดไหนวันนี้จิ๊บจะพาไปดูค่ะ
OKA HAUS สุขุมวิท สามสิบหก โครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่จากแสนสิริ เป็นคอนโด high-rise ติดถนนพระรามสี่ ใกล้ย่านเอกมัยและทองหล่อ ตัวโครงการติดกับอาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์หรือช่อง สาม ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองค่ะ จุดเด่นในเรื่องของทำเล โครงการนี้ใกล้กับซอยสุขุมวิท สามสิบหก และ สามสิบแปด ซึ่งเป็นทางลัดออกไปยังถนนสุขุมวิทตรงสถานีทองหล่อได้พอดีเลย ซึ่งโครงการจะอยู่ห่างจาก บี ที เอส ทองหล่อประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร และมีรถ shuttle bus รับส่ง หรือสามารถเรียกพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะ ในราคา สิบ บาทเท่านั้นค่ะ และยังเป็นทำเลที่ใช้รถยนต์ได้สะดวกมากๆ ใครที่ทำงานหรือใช้ชีวิตอยู่ในย่านทองหล่อ สุขุมวิท หรือบนเส้นพระรามสี่เองก็ตามถือว่าสะดวกมากค่ะ
สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
สวัสดีค่ะ แพลจาก Wealthiness Estate ค่ะ
แหมวันนี้พวกเราสองคนนะคะอยู่ที่โครงการ OKA HAUS ค่ะ โครงการใหม่แกะกล่องจากแสนสิรินะคะ เราน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆเลยที่ได้เข้ามาดูโครงการนี้นะคะ ต้องบอกว่าได้กลิ่นอายญี่ปุ่นมากๆเลย
ใช่ค่ะ นึกว่าสนามบินเปิดแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่พระรามสี่ค่ะ ใกล้สุขุมวิทแค่นิดเดียวค่ะ
ค่ะต้องบอกนะคะว่าโครงการของในตระกูลเฮาส์ของแสนสิริจริงๆมีหลายโครงการนะคะที่เป็นสไตล์รีสอร์ทเขาจะใช้เป็นชื่อเลยว่าชื่อเฮาส์
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโครงการ low rise แต่ที่นี่ค่ะเป็นโครงการ high rise ที่แรกนะคะสวยมากคือไปดูมาหลายโครงการแล้วแหละจริงๆอ่ะไปแล้วก็เกิดกิเลสทุกโครงการอยากจะได้เองนะคะแต่ที่นี่มีความพิเศษยังไงบ้างคะคุณแพร
High Rise ใช่ค่ะ ก็ที่นี่นะคะ เป็นตึก High Rise ไม่พอนะคะ เราได้ take view สามร้อยหกสิบ องศา เห็นวิวแม่น้ำด้วยนะคะ แล้วก็โปรเจกต์นี้นะคะ เขาได้แรงบันดาลใจในการออกแบบมา เอ่อ Retreat and Rebound นะคะก็คือการใกล้ชิดกับธรรมชาติ
อืม
ขุนเขาแสงแดดสายลมนะคะ เหมือนกับว่าเราทำงานหนักๆมาจากโซนสุขุมวิท แล้วเราได้มาพักผ่อนกันที่นี่ค่ะ
มันเหมือนเป็นโอเอซิสเล็กๆที่มีทั้งความสงบมีความหรูหราแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ไกลจากสุขุมวิทเมื่อกี้ตอนต้นที่พูดไปแล้วว่าอยู่ไม่ไกลจากทองหล่อนะคะก็คืออยู่ตรงแถวพระรามสี่ที่สามารถทะลุซอยได้นะคะในซอยสามสิบหกหรือว่าจะเดินทางมาจากถนนเมนหลักคือถนนพระรามสี่นะคะ
อ่า ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ สิบหกใช่ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาบนโครงการแล้วค่ะเป็นโครงการไฮไรท์ที่ พอขึ้นมาแล้วรู้สึกสงบ
High Rise ถูกต้องค่ะ
ตามคอนเซปต์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราไปดูความพิเศษของโครงการนี้นอกจากจะได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแต่ไม่ได้เป็นญี่ปุ่นที่แบบ
สักทีเดียว
เอ มันเป็นญี่ปุ่นที่คล้ายๆกับ art gallery นะ
อ่าใช่ค่ะ
คือมีความออกแบบที่เป็นไม้แล้วก็มีการออกแบบที่ผสมผสานความ modern ความเป็น
ค่ะ
luxury นะคะไว้ด้วยกันเนาะซึ่งหลายคนที่มาที่เนี่ยก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นงานละเอียด
ค่ะ อืมจริง
อย่างคุณแพรวมาดูแน่นอนคุณแพรวมีไปดูหลายโครงการแล้วไปมาดูโครงการนี้แล้วเป็นไงบ้าง
มาใช่ค่ะ คือชอบความที่เขาใส่ใจที่เขาเอาธรรมชาติแล้วก็ไม้เข้ามาผสมกัน อย่างเช่นตัวหินอ่อน ซึ่งหินอ่อนแต่ละจุดอะค่ะเขาใช้คนละตัวกันเลย แต่ว่าสิ่งที่เขาใช้ในแต่ละห้องน่ะมันลิงก์กันกับตัวห้องทั้งสีแล้วก็ความรู้สึก
อืม
เวลาเข้าไปค่ะ
ที่จิ๊บชอบที่สุดโครงการนี้เป็นเรื่องของส่วนกลางค่ะ เพราะว่าส่วนกลางเป็นส่วนกลางที่ให้ความรู้สึกว่าเราไม่ได้เหมือนอยู่คอนโด
อืม
เราเหมือนมาเที่ยว
ค่ะ เอ่อจริงค่ะ
เรามาเที่ยวแล้วก็ได้รับการพักผ่อนนะคะ คืออยู่อาศัยก็สบาย พักผ่อนก็รู้สึกสบายด้วย
อยู่ใช่ค่ะ
ที่ นี่นะส่วนกลางมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองพาไปดูกันดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ ไปชมกันค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องนวดค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนกลางของที่ OKA HAUS นะคะคุณแพรวจริงๆแล้วโครงการนี้ค่ะมีส่วนกลางหลายชั้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นแปดนะคะ ชั้นสี่สิบเจ็ดที่เราอยู่กันตรงนี้ด้วยนะคะ
อือหือ ชั้นแปดจะเป็นสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนอุปกรณ์นวดของเราไม่ธรรมดานะจ๊ะเป็นของยี่ห้ออะไรนะคะ
ไม่ธรรมดามากๆ โอซิมค่ะ มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะซึ่ง
โอซิม ตัวละสองแสนกว่าบาท
<laughs> ถูกต้องค่ะ มูลค่าสูงมากค่ะ นวดได้ทั้งตั้งแต่ศีรษะนะคะ ยันปลายเท้าเลยค่ะ
อันนี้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 เอาไว้นวดหัวนะคะเครี่ยดๆจากเรื่องงานนะคะ
ใช
มานวดหัวใส่หมวกนวดได้แล้วได้ข่าวว่ามีลำโพงที่สามารถฟังเพลงได้ด้วยจากมาเชลนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะในห้องนี้ค่ะมีเก้าอี้นวดสี่ตัวใครใครอยากดู Netflix นะคะหันไปด้านนู้นได้เลย แต่อยากจะ take view บางจากบางกระเจ้านะคะ หันหน้าไปด้านนี้ได้เลยค่ะ
วิวสวยมากค่ะ เห็นโค้งแม่น้ำกำลังดีเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ห้องนี้นะคะ ธรรมชาตินะคะ ที่เขานำมาตกแต่งแล้วก็ผสมผสานให้ลงตัวนะคะ อย่างเช่นตัวหินอ่อนตัวนี้ค่ะ ชื่อว่าคิปพาเรโนรัสโซนะคะ
โอ้ ชื่อแบบอลังการดาวล้านดวงมากไม่ใช่แค่คลิปพาราโนลอโซเท่านั้นนะยังมีหินจากธรรมชาติอีกหลายๆส่วนในโครงการนี้นะคะ
มีอีกหลายตัว
จะสวยขนาดไหนเราพาไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ไปชมกันค่ะ
ส่วนที่เชื่อมจาก Co-working Space นะคะ คือส่วนที่เป็น Co-Kitchen ค่ะ
โห ตรงนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากเป็น chef's table มากๆเลยนะคะ พาเพื่อนนะคะมาทำอาหารมา cooking ได้นะคะ โดยที่ผักนะคะนิติจะเป็นคนปลูกให้เราเป็นผักออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ลูกบ้านสามารถเก็บรับประทานได้เลยค่ะ
ก็คือทำไปด้วยแล้วก็แฮปตรงวิวไปเลย
แทบไปด้วย <laughs> ใช่ค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราอยู่บนชั้น สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นส่วนของ rooftop ของโครงการนะคะ ที่มีความพิเศษมากๆเลย มันไม่ใช่แค่ที่นั่งชิลเท่านั้นค่ะ แต่มีตรงนี้ค่ะคุณแพรวคืออะไรคะ
Outdoor Theater ค่ะ ก็เวลาแดดร่มลมตกนะคะ ก็มานั่งชมมาดูหนังได้นะคะ เป็นกิจกรรมยามว่างเขาจะมีจอโปรเจคเตอร์จอใหญ่เลยนะคะ ฉายยิงเข้ากับกำแพงค่ะ แล้วก็นั่งรับลมเย็นๆนะคะ ชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ
ข้างบนนี้นะคะไม่ใช่แค่มี theater ค่ะ มีแสนสิริ Backyard ด้วยค่ะ ที่เป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะคะ ให้กับลูกบ้านได้สามารถปลูกผักปลูกพืชนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถมาเก็บทานได้ด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ ถึงแล้วค่ะ
โอ้ส่วนกลางนี่อยู่ชั้นแปดใช่ไหมคะอุ้ยเหมือนกำลังแบบมีสายฝนโปรยปลายได้กลิ่นอายของความเป็นธรรมชาตินะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปแล้วนอกจากหินที่มีเอกลักษณ์นะคะเลือกสรรหินที่สวยงามมาประดับโครงการนะคะ
ใช่ค่ะ อือฮึ
คอนเซปต์อันนี้ก็เป็นเป็นฝนใช่ไหมคะ
เป็นฝนค่ะ ที่ตกลงมาให้ความรู้สึกชุ่มเย็นนะคะ
อืมจริงๆตอนแรกนึกว่านี่นะคะหินงอกหินย้อย
แล้วตอนนี้ค่ะ
ก็ได้อยู่เพราะว่ามันก็สวยพอสมควรเลยนะคะ
<laughs> ก็คล้ายอยู่ <laughs> ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นบริเวณชั้นแปดนะคะ ที่เป็นสระว่ายน้ำยาวถึง สี่สิบ เมตร เป็นระบบเกลือด้วย
ใช่ค่ะเป็นระบบเกลือใช่ค่ะ ลึกอยู่ที่เมตรยี่สิบนะคะสระว่ายน้ำของที่นี่นะคะ เขาจะมีประมาณ สามสระด้วยกันนะคะ สองสระนี้จะเชื่อมต่อกันนะคะ โดยที่เขาเรียกว่า lecture pool ค่ะ
ก็คือทาราบำบัดนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของน้ำที่เอาไว้นวดร่างกายได้ด้วย
ตามส่วนต่างๆ ใช่ค่ะ
และอีกสระหนึ่งนะคะ เป็นสระที่มีอุณหภูมิประมาณสามสิบแปดองศาอืม
สามสิบแปด องศาค่ะคล้ายๆกับออนเซ็นของญี่ปุ่นเลยนะคะ
ค่ะ ตัวหินประดับเราพาไปดูหินประดับตรงสระว่ายน้ำดีกว่าค่ะ
เชิญ
ว่าเป็นหินแบบไหน และตรงนี้ค่ะก็เป็นบริเวณสระที่บอกว่าเป็นสระที่เป็นอุณหภูมิประมาณ สามสิบแปด องศาให้ feeling เหมือนเป็นออนเซ็นนะคะ
ค่ะ ออนเซ็นใช่ค่ะ
แล้วด้านหลังค่ะสวยมากหินด้านหลังชื่อว่าอะไรคะคุณแพรว
Google Onyx ค่ะ มีชื่ออีกแล้วค่ะ ตัวนี้ก็เป็นหินอ่อนที่นำเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาเอามาใช้ตรงนี้เพราะว่ามันมีเส้นสายของสีเขียวนะคะ
ค่ะ
ที่จะลิงก์กับธรรมชาตินะคะ ก็ให้ความรู้สึกผ่อนคลายเวลามาว่ายน้ำค่ะ
และเชื่อมจากทางสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ครบครันค่ะ แล้วก็มีหินสีเฉพาะพิเศษอีกเหมือนเดิมนะคะ ชื่อนี้เรียกว่าอะไรคะคุณแพรว
ใช่ค่ะ Fusion Green Light ค่ะ
เนื่องจากจิ๊บนะคะจำชื่อหินไม่ได้นะคะเลยต้องโยนให้คุณแพรวตลอดเวลานะคะโหมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก
<laughs>
เพราะไม่เคยเห็นสีที่เป็นแบบสีเขียวอ่อนๆแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
คือไม่อยากจะบอกว่าเวลาเราซื้ออสังหาอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เรื่อง material ที่นำมาใช้หรือเรื่องของคุณภาพของวัสดุเนี่ยค่ะ ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันที่จะทำให้โครงการของเราน่าอยู่รวมถึงราคาขึ้นในอนาคตเพราะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ เพราะว่าหินอ่อนแต่ละตัวนะคะ เป็นหินที่นำเข้าทุกตัวเลยค่ะจากต่างประเทศ
รวมถึงพูดเรื่องฟังก์ชันในห้องฟิตเนสนิดนึง
อื
พื้นที่กว่า สองร้อย ตารางเมตรนะคะ เอ่อ อุปกรณ์ทุกอย่างเป็นของ Life Fitness ที่มีคุณภาพนะคะ ก็รองรับกับทุกการออกกำลังกายนะ มีที่ต่อยมวยด้วยสำหรับใครที่ชอบเล่นกีฬามวยค่ะ
ใช่ค่ะ ในส่วนพื้นที่ outdoor ของชั้น แปด นะคะ ก็จะมีบริเวณ sunken seat นะคะ เป็นพื้นที่ไว้ให้นั่งพักผ่อนแล้วก็ take view ได้ค่ะ
แล้วก็เชื่อมจากตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของน้ำล็อกเกอร์ห้องอาบน้ำนะคะ รวมถึงมีซาวน่าอยู่ด้านในด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วพอเข้ามาในห้องน้ำนะคะ ก็จะเจอกับตัวหินอีกแล้วนะคะ ใช้ตกแต่งในห้องน้ำนี้นะคะ ชื่อว่า Alde
อิตาเลียนค่ะ
Italian ค่ะ
ก็เป็นโทนสีเขียวแปลกตาอีกเหมือนเช่นเคยนะคะ เราไปดูซาวน่ากันดีกว่านะคะ ก็เป็นห้องใหญ่พอสมควรเลย สามารถนั่งซาวน่ากันได้นะคะ ก็จะเป็นถูกแยกเป็นส่วนของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ
ก็ผู้หญิงใช่
การตกแต่งสิ่งที่ชอบเลยคือมันให้ feeling ของความเป็นญี่ปุ่น แล้วก็เอาหินมาตกแต่งนะคะ แล้วก็ลม flow มากทีเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ดูจากผมคุณแพรวได้นะคะ
<laughs> ธรรมชาติมากๆค่ะ
แล้วก็ต่อไปเราไปดูห้องตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ว่ามีห้องกี่แบบนะคะ มี layout ที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้างค่ะ ตามจิ๊บมาค่ะ
ไปชมค่ะ
และห้องตัวอย่างห้องแรกที่เราพามาดูค่ะ เป็นขนาดประมาณ สามสิบสี่จุดห้า ตารางเมตรนะคะ ซึ่งที่นี่จริงๆแล้วขนาดหนึ่งห้องนอนแบบนี้จะมีประมาณสามไทป์
สามไทป์
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งในไทป์หนึ่งนะคะ มีขนาดคือถ้าอยู่อาศัยจริงก็อยู่ได้สบายๆนะคะเป็นห้องที่จุดเด่นของห้องนี้มีอะไรบ้างคะคุณแพรว
ใช่แล้วค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ตัวประตูเลยนะคะ เขาก็ใช้นวัตกรรมนะคะ ก็เป็น ventilation door นะคะ ถ้าเกิดเราเปิดตัว flap ตรงนั้นนะคะ ก็สามารถทำให้ลม flow ได้ในช่วงเวลาที่เราอยู่ห้องนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ห้องนี้ค่ะ type นี้นะคะ จะเป็น
ค่ะ
ห้องน้ำแบบ Jack and Jill ค่ะก็คือเปิดได้สองฝั่งนั่นเองค่ะ
Jack and Jill คือ
จะเปิดจากห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นก็ได้แบ่งเป็นสัดส่วนค่ะ
อืม คือปกติห้องน้ำอะนะคะ มันจะมีอยู่สองแบบ คือห้องน้ำที่อยู่ด้านนอก
เดี๋ยวอืม
แล้วเวลาเราอยู่ห้องนอนเนี่ยก็ต้องออกมาด้านนอกเพื่อมาเข้าห้องน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่บางที่เนี่ยจะออกแบบให้ห้องน้ำจะอยู่ภายในห้องนอนเลย แต่มันจะมีเรื่องของถ้าเพื่อนเรามา ก็ไม่สามารถที่จะแบบ
อ่าก็ไม่มีความ
โอ๊ย เรารู้สึกไม่อยากให้เข้าห้องนอนหรือแบบเขินห้องนอน่เรารกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
มันก็ต้องเดินวนเข้าไป ซึ่งการออกแบบนี้ค่ะก็ตอบโจทย์ไว้สำหรับคนที่อยากจะเข้าห้องน้ำจากทางด้านนอกนะคะ แล้วก็ด้านในห้องนอนค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่จิ๊บชอบสำหรับห้องนี้นะคะ คือในเรื่องของระเบียงห้องค่ะ คือที่เนี่ยถ้าสังเกตดีๆห้องด้านหน้าค่ะ จะเป็นห้องในส่วนของห้องนั่งเล่นเนี่ย ตรงระเบียงจะเป็นประตู หรือเอ้ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหน้าต่าง
ใช่เป็น หน้าต่างบานสูงใช่ค่ะ นอกจากจะมีฝั่งระเบียงที่เปิดประตูออกไปได้แล้ว
ค่ะ
ก็มีหน้าต่างบานสูงที่สามารถเปิดทั้งสามบานเพื่อรับลมได้ทั้งหมดค่ะ
ก็คือเปิดได้ทั้งหมดเลย แล้วก็มีเขาเรียกว่าระแนงกันตกแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าใช่
ก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็อยากจะอยู่ในห้องนั่งเล่น แล้วก็ได้เทควิวดีๆ
อืม วิว
แล้วก็ได้เทคลมดีๆนะคะ ก็สามารถเปิดบานกระจกได้เต็มบานเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปดูนวัตกรรมที่คุณแพรพูดถึงนิดนึงค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ อาจจะไม่เห็นขอสาธิต คือ คือที่ชอบคือในเรื่องของการออกแบบเนาะคอนโดมีจุดด้อยนิดนึงคือห้องมันเล็กลมไม่
อ่า
flow
อ่า
ทีนี้ถ้าอยากให้ลม flow ต้องทำไงคะลองสาธิตนิดนึง
ดึงขึ้นค่ะ
อ่าอุ้ย
อ่าแค่นี้เองค่ะ
นะคะตกใจเล็กน้อยนะคะ
เพราะว่าด้านนอกของเขาค่ะ ก็จะมีเป็นช่องนะคะ เป็นช่องระแนงอยู่ด้านนอกอยู่ข้างบนนะคะ ส่วนนี้จะเป็นช่องระแนงด้านล่างนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาเอาระแนงไว้ด้านบนฝั่งด้านนอก เพราะว่าเวลากัง กังวลว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีใครเดินผ่านไปผ่านมาจะได้ยินเสียงรองเท้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาไว้ด้านบน มันจะเป็นตัวสองทางอ่าใช่ค่ะ
อืม ตัว flow ลมเข้าไปคือสามารถเปิดลมจากหน้าต่างห้องเราแล้วก็
อ่า
flow ออกด้านนอกเลยเนาะเฮ้ยอันนี้คือดีมาก
ใช่ค่ะ
ส่วนห้องครัว ชอบอีกแล้ว
ห้องครัวค่ะ
ชอบอะไรรู้ไหม ชอบอะไรที่คนอื่นไม่มีคือนี่ค่ะ
ตรงไหนเอ่ย
เราเป็นผู้หญิงไซส์พกพานะคะ
อ่า
สูงไม่ถึงร้อยหกสิบค่ะ
<chuckles>
มันจะมีตรงนี้ เอาเปิดยังไงล่ะทีนี้
ดึงข้างล่างค่ะ
เอาเปิดยังไง โอเค
ซึ่งรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลค่ะ
หนึ่งร้อยกิโลค่ะ อันนี้สาธิตได้นะคะ คืออย่างนี้ เวลาอยู่ที่คอนโดค่ะ จิ๊บจะมีปัญหามากเลย คือเรื่องของชั้นด้านบนที่เราตัวเป็น
เกี่ยวกับ อืม
size mini นะคะ ก็จะหยิบของไม่ถึงก็ต้องไปใช้เก้าอี้มาแล้วก็หยิบของ
ค่ะ
แต่นี่ค่ะ ทดลอง ทดลอง
ขึ้นเลย
ผ่านเนาะผ่านเนาะ เรายืนเรายืนแช่มาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว
<chuckles>
เรารู้สึกว่ามันแข็งแรงปลอดภัยนะคะ
อ่า <chuckles>
นี่ค่ะ ก็สามารถแบบหยิบจับของใส่ของนู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่ได้เลยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เนาะ
ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะ
อืม
พื้นถึงฝ้าเขาจะสูง
อืม
สองเมตรเจ็ดสิบ แล้วเวลาเขาบิวเคาน์เตอร์ครัวเขาก็จะบิวสูงจากพื้นถึงฝ้าเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้จะเป็นประโยชน์มากๆนะคะ <chuckles>
อ่า ซึ่งมันก็คือจุดเด่นของโครงการด้วยเช่นกัน คือคอนโดปกติค่ะ
ค่ะ
จะทำสูงจาก floor to ceiling ประมาณ สองจุดสี่ เมตรแต่ที่นี่ให้
อ่า
สองจุดเจ็ด นะคะแล้วบริเวณห้องนอนค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ห้องนั่งเล่นเนี่ยมีแอร์สองแบบ ถ้าเกิดจะเป็นด้านห้องนั่งเล่นจะเป็นแบบ
อ่า
conceal type นะคะ ก็คือจะเป็นแอร์ฝั่งฝ้าแบบด้านบน
ค่ะ
ส่วนถ้าในห้องนอนจะเป็น
จะเป็น wall type ค่ะ เป็นแอร์ติดผนัง
ค่ะ
จะเป็นแบรนด์ของไดกินด้วยใช่
ยี่ห้อไดกินนะคะก็เป็นแบรนด์ที่โอเคเลยนะคะ ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำไม่พูดไม่ได้
อ่าห้องน้ำเชิญค่ะ
ห้องน้ำมีอะไรคะ ลำโพง
ห้องน้ำจะเป็น เอ่อ ตัวของสุขภัณฑ์นะคะ จะเป็นระบบ washlet นะคะ เป็นของโตโต้ค่ะ ส่วนด้านบนนะคะของตู้เก็บตรงนี้นะคะ เขาจะมีลำโพงให้ด้วยนะคะ ว่าเวลาใครอยากอาบน้ำชิลๆไปก็เปิดเพลงฟังเพลงจากลำโพงบลูทูธตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ ปกติร้องเองอะนะคะ มันก็เลยอาจจะรบกวนเพื่อนบ้านนะคะก็ใช้เป็นลำโพงบลูทูธได้เลย
<laughs>
แล้วก็ finishing ก็จะให้แบบนี้เลยในส่วนของกระเบื้องด้านหลังนะคะ
สวยมาก ใช่
ปกติถ้าติดเองหลายตังค์เหมือนกันนะเนี่ย
ตัวนี้เป็นหมื่นค่ะ
เป็นหมื่นเนาะอันนี้ก็คือติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ พอเป็นระบบไฟฟ้าค่ะ
สำหรับใครที่มองว่าอยากจะปล่อยเช่ากับกลุ่มลูกค้าที่เป็นญี่ปุ่นนะคะ
อืม
ก็เนี่ยเขาจะ request เรื่องพวกนี้เข้ามานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาถึงหนึ่งห้องนอนอีกแบบหนึ่งค่ะ คือจริงๆขนาดห้องใกล้เคียงกันคือประมาณสามสิบสี่
อ่าสามสิบสี่จุดห้าค่ะ
ค่ะ แต่ความพิเศษของห้องนี้ค่ะ ก็คือเรื่องของ layout ที่แตกต่างกันนะคะ ในส่วนของระเบียงจะเป็นระเบียงในส่วนของห้องนั่งเล่นเลย
อืม
แล้วก็ที่พิเศษไปกว่านั้นคือเรื่องของห้องน้ำค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ type เมื่อกี้นะคะจะเป็นแค่ rain shower ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นประตูสไลด์สองจากสองฝั่งเป็น
อืม
Jack and Jill แต่ว่าในห้องนี้ค่ะจะมีอ่างอาบน้ำหรือ bathtub ให้เลยค่ะ ก็เหมาะกับคนญี่ปุ่นนะคะใช
คนญี่ปุ่นหรือใครที่ชอบ่อ่างนะคะ ก็เลือก layout ห้องนี้ได้ คือต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าไม่ค่อยเห็นหนึ่งห้องนอนทำอ่างอาบน้ำสักเท่าไหร่
อ่า
เพราะว่าด้วยเรื่องของพื้นที่ห้องเนาะที่ค่อนข้างเล็ก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำไซส์สามสิบกว่าๆแล้วใส่อ่างเนี่ยอาจจะไม่ได้มีในหลายโครงการนะคะ แล้วก็สำหรับการจัดตกแต่งในห้องนี้ค่ะ layout นี้ทำดีมากคือเมื่อกี้ห้องนั่งเล่นใช่ไหมก็คือเราใช้พื้นที่
built-in สวยมาก อ่า
space ได้เป็นห้อง living room แล้ว ในส่วนของห้องนอนนี่คือห้องนอนนะคะ
ค่ะ
รักในการออกกำลังกายมากค่ะ คือยุบเตียงขึ้นไปสามารถเล่นโยคะนะคะ หรือว่า
ได้หมด weight training
ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำกิจกรรมได้เลยค่ะ
อ่า ค่ะ
อันนี้นะคะคือเป็นเตียงนะคะ สามารถทำเป็นเตียงได้นะคะ เป็นผู้หญิงสายสตรองนะคะ ต้องทำให้ได้ทุกอย่าง สุดท้ายมันไม่ออกมาค่ะ <laughs> มันไม่ออกมาค่ะคุณ นี่ก็คือเป็นเตียงนอนได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่นอนก็เก็บขึ้นไปนะคะ เมื่อกี้ใช้แค่มือเดียวนะคะ มืออีกมือนึงใส่มือถือ เอาขึ้น อันนี้คือออกกำลังกายได้แล้วค่ะ
ต้องการต้องการตัวช่วยไหมคะ
ได้ค่ะ สบายมากค่ะ นี่ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ
อ่า
สำหรับห้องนี้นะคะ เป็นหนึ่งห้องนอนที่มีขนาดแล้วก็ layout เดียวกันกับห้องเมื่อสักครู่เลย
ใช่ค่ะ
แต่เพียงแค่ว่าการตกแต่งที่แตกต่างกันก็ทำให้ feeling ของห้องแตกต่างกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ห้องนี้เราเรียกว่าห้องยาย่า
ยายา
และตอนนี้เราอยู่กับห้องคุณยาย่านะคะ จะพาไปดูห้องนะคะ กันว่าเป็นอะไรที่มีความพิเศษยังไงบ้างสำหรับเรื่องของเทคโนโลยีที่มาใช้สำหรับโครงการนี้นะคะ
ที่เข้ามาใช้ ค่ะ
เดินไปดูกันค่ะ ในส่วนแรกค่ะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะคุณแพรว
Touchpad ค่ะจะเป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะสามารถบังคับในเรื่องของ Home Automation นะคะ หรือว่าจะเป็น Video Door Phone ก็ได้ ก็คือสามารถเชื่อมต่อจากตัวนี้ไปถึงประตูด้านล่าง เวลามีเพื่อนมาหานะคะ เพื่อนก็ call ขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถเปิดประตูรับเพื่อนให้เข้ามาในลิฟต์ได้เลยค่ะ
อันนี้เขายังไม่ได้เปิดระบบเนาะก็เลยอาจจะยังใช้ไม่ได้
อ่า
แล้วก็ภายในห้องนอนค่ะ มี เรื่องของ Home Automation นะคะไว้ให้เราได้เล่นกันด้วยนะคะ
Home Automation ค่ะ
อันนี้เราลองคุยกับเขาดีไหมคะ
ลองเลยค่ะ
ลองนะคะ Hey Google
Your Google Home isn't set up yet. To get started, download the Google Home app on a phone or tablet.
โอเค เขาบอกว่าให้โหลด Google Home ก่อนนะเขาบอกเลยนะ
โหลดก่อน ใช่ค่ะ
เรียกเป็นเขานะคะ Siri บอกว่าให้โหลด
เขาบอก
Google Home ก่อนก็จะสามารถใช้ control ในเรื่องของไฟ
อ่าได้ด้วยค่ะ
ได้ด้วยนะคะ
เปิดไฟเปิดแอร์นะคะ ได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแพลขอพาไปชมตัวเคาน์เตอร์ครัวก่อนนะคะ
อ่าเมื่อกี้เราไม่ได้พูดเรื่องครัว
ใช่ค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะใช้ hob hood จะเป็นแบรนด์ของเทก้านะคะเป็นเตาสองหัวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็น built-in มาให้เลยนะคะ ส่วนตัวของนี่ค่ะ นี่คือเขียงค่ะอา sink ใช่
ซิงค์เนาะมีซิงค์
ก็มีเขียงปิดเอาไว้ด้านบนด้วยนะคะ เป็นเขียงไม้ค่ะ
คือจริงๆอ่ะบางโครงการนะคะพอด้านบนเนี่ยที่เป็นหินแต่เขาก็จะเลือกใช้เป็นหิน ซึ่งมันจะไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้นอกจากปิดเพื่อความสวยงาม แต่อันนี้โครงการออกแบบให้เป็นเขียงสามารถหั่นผักหรือทำอาหารหั่นหมูอะไรก็ได้เลย
อ่า หั่นผักได้จริง
แล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของความสวยงาม แล้วก็ฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริงด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนด้านข้างออกมาตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถดึงเป็นลิ้นชักออกมานะคะ เป็นพื้นที่ในการเตรียมอาหารได้ด้วยค่ะ
ซึ่งตรงนี้จะ built in อยู่แล้วเนาะ อันนี้เขาก็คือจำลองว่าถ้าดึงออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเป็นห้องสองห้องนอนซึ่งไม่ได้มีเยอะมากเนาะสำหรับโครงการอย่างห้องนี้เป็นไซส์ขนาดเท่าไหร่คะ
built-in มาให้ใช่ สองห้องนอนค่ะ ค่ะ ห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ
ค่ะ
การตกแต่งก็เป็นสไตล์ classy นะคะสำหรับห้องนี้นะคะ ก็เป็นสองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดในห้องกันค่ะ
ได้ค่ะ
ห้องนี้คือห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งโครงการนี้เขาจะให้มาเป็นแบบ fully fitted ค่ะ ก็คือจะมีในส่วนครัวห้องน้ำให้นะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เหล่านี้ก็อาจจะต้องตกแต่งเพิ่มเองนะคะ
โอเค ส่วนห้องนอนนี่ค่ะ ถ้าถ้าจะเป็นห้อง master ก็คือจะมีห้องน้ำที่ connect จากห้องนอนได้เลยนะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนห้องนอนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะมีห้องน้ำภายนอกที่จะสามารถใช้ร่วมกับห้องนั่งเล่นได้นะคะ
แยกออกไป ค่ะ
ขนาดเตียงที่ใส่ได้สำหรับห้อง master ก็คือสามารถใส่ หกฟุตก็ยังได้เลยนะคะ
ประมาณ ได้ได้ค่ะ มีพื้นที่เหลือให้เดินได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้อง second bedroom กันค่ะ
ได้ค่ะห้องที่สอง
เป็นห้องนอนเล็กใช่ค่ะ
ห้องนอนสอง อืม
ตอนนี้เขาก็ built-in ตัวของเตียงสามฟุตเข้าไปนะคะ แล้วก็มีโต๊ะทำงาน แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็อาจจะเหมาะสำหรับ ลูกนะคะคุณลูกนะคะ
หรือจริงๆห้องนี้ถ้าเกิดสมมติไม่ได้ใช้ก็สามารถทำเป็นห้องทำงานอีกห้องหนึ่งก็ได้นะคะ
ได้เลยค่ะ
พื้นที่โอเคอ่ะมันอาจจะฟิตพอดีแหละ แต่ว่าในเรื่องของการอยู่อาศัยจริงก็ยังสามารถอยู่ได้
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่จิ๊บชอบคือห้อง
ใช่ค่ะ
second bedroom ยังมีในส่วนของหน้าต่างนะคะ
ใช่เต็มบานเลย
ใช่ เพราะว่าเป็นไปบางโครงการถ้าห้องไซส์เล็กประมาณเนี้ยบางทีห้องนอนที่สองจะไม่มีหน้าต่าง ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่ามันอึดอัดเนาะแล้วก็เดี๋ยวเดินไปก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับ
อืม อึด ค่ะ
ห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนนะคะสำหรับสองห้องนอนแบบนี้จะไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะสิ่งที่จิ๊บชอบสำหรับสองห้องนอนที่นี่อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ
ค่ะ
layout ห้อง เพราะว่าหน้ากว้าง
อา
หน้ากว้างปุ๊บ่เนี่ยห้องในแต่ละห้องจะได้หน้าต่างที่เต็มบานนะคะ
ใช ใช่ค่ะแล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นสัดส่วนแล้วก็อยู่ได้จริงด้วยไม่ว่าจะเป็นห้องนอนเล็กห้องนอนใหญ่นะคะหรือจะเป็นห้องครัวก็สามารถเซตโต๊ะทานข้าวได้ถึงสี่ที่นั่งเลยค่ะ
อืม ใช่ ซึ่งบางทีอ่ะเวลาเราไปเจอสองห้องนอนในคอนโดอะค่ะ layout มันจะทำค่อนข้างยาก แล้วก็พื้นที่ใช้สอยหรือฟังก์ชันเนี่ยไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่
อืม ค่ะ
แต่เนี่ยคือตอบโจทย์ได้ดีเลย ครัวก็เป็นครัวใหญ่ แล้วก็ในส่วนของครัวก็มีในส่วนของที่ใส่ไมโครเวฟแล้วก็เครื่องซักผ้าไว้เรียบร้อยแล้ว
อาเครื่องซักผ้า
แล้วก็โต๊ะทานข้าวสี่ที่แบบนั่งสบายๆได้เลยนะคะ
ค่ะ เยอะมาก ใช่ค่ะ
ทีนี้มาพูดเรื่องของโครงการนี้ดีกว่าค่ะว่าโครงการนี้เหมาะกับใครค่ะ
เหมาะกับใครค่ะ ก็ส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็นเอ่อโครงการในโซนนี้นะคะก็จะเหมาะกับคนที่ทำงานอยู่ในโซนสุขุมวิทนะคะเพราะว่าโซนสุขุมวิทได้ชื่อว่าเป็นที่ที่มี
อืม
office building เยอะมากนะคะแล้วก็ถัดจากซอยเออถัดจากถนนพระรามสี่ถนนถัดมาก็คือถนนสุขุมวิทซึ่งมันจะใกล้ตัวของทองหล่อและเอกมัยซึ่งราคาในโซนนั้นบอกเลยว่าต่อตารางเมตรตอนนี้ก็สามแสน
อืม ค่ะ
up ไปแล้วนะคะแค่ขยับถนนออกมาถนนเส้นเดียวนะคะ
อื ม
ก็เหลือแค่ที่นี่ประมาณตารางเมตรละแสนห้าเท่านั้นเอง
เริ่มต้นที่ประมาณแสนห้าหรือแสนหกต่อบาทต่อตารางเมตร
อา
ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ
ใช่ค่ะ
สามจุดเก้าล้านนะคะ
สามจุดเก้าล้านใช่ค่ะ
ใครสนใจนะคะ บอกว่ามาจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ
อา
จะได้ราคาพิเศษรวมถึงถ้าใครอยากจะติดต่อเรื่องของการซื้อการลงทุนก็สามารถติดต่อ inbox ทางเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆได้เลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้มาพูดในเรื่องของแง่ของการลงทุนค่ะ
ค่ะ
ถ้าถามเรื่องของลงทุนจิ๊บว่าอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับนักลงทุนมาก เพราะว่าในเรื่องของผลตอบแทนการลงทุนถ้าให้พูดตรงๆที่เนี่ยปล่อยเช่าได้เดือนละประมาณ ห้าร้อย บาทต่อ
ต่อตารางเมตรค่ะ
ตารางเมตร ห้องไซส์เล็กจริงๆมันมีไซส์ยี่สิบหกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะยี่สิบหกยังมีให้เลือกอยู่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าพอดีไม่ได้ทำห้องตัวอย่างไว้ ยี่สิบหก ก็เป็นหนึ่งห้องนอนแล้วนะ
ใช
ถ้าเกิด่สมมติ ยี่สิบหก ตารางเมตร ปล่อยเช่า ห้าร้อย บาทก็ประมาณ หมื่นห้าพัน
หมื่นห้า
ไซส์ใหญ่ สามสิบห้า ก็ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน นะคะอันนี้คือเป็นราคาที่เราประมาณการไว้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคิด convert มาเป็นเรื่องของ yield หรือผลตอบแทนในการลงทุนเนี่ย จะอยู่ประมาณ สี่ ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คำถามคือว่าเฮ้ย สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มันดูไม่ได้แบบน่าสนใจหรือเร้าใจแต่ในมุมมองของจิ๊บค่ะจิ๊บมองว่าตอนณ
เยอะไหมอืม อืม
ณสถานการณ์ตอนนี้นะคะสิ่งที่คุณได้คือเรื่องของคอนโดที่มีคุณภาพอย่างที่เราพยายาม
อา
present ตลอดเวลาเรื่องของ quality นะคะแต่ตลาดของคนที่จะลงทุนเนี้ยอาจจะได้ผลตอบแทนจะบอกว่ามันก็ไม่ได้น้อยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ ณสถานการณ์ตอนนี้นะคะ
เยอะนะ ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดซื้ออยู่เองเนี่ย ใน location เนี้ยค่ะ
อืม
ก็คือถ้าเราเดินทางโดยการขับรถ คือมันสะดวกมากเพราะมันเป็นถนนที่เชื่อมต่อได้หลายเส้นทาง
อืม
แล้วก็ใกล้ทางด่วนถึง สอง สายด้วยกันนะคะ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้ตัวของ บี ที เอส หรือ เอ็มอาร์
ค่ะ
ที นะคะ บี ที เอส ที่ใกล้ที่สุดก็คือ บี ที เอส ทองหล่อ ซึ่งที่นี่เขามี shuttle bus ไปส่งให้ด้วย
เป็นรถตู้เลยนะคะก็คือไปส่งที่สถานีตอนนี้ก็คือใช้บริการฟรีอยู่ก็อาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่ใช้บริการในเรื่องของ
รถตู้ ใช่ค่ะ
บี ที เอส สรุปแล้วค่ะจิ๊บว่า location เนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญในการเลือกที่อยู่อาศัยและการลงทุนแต่เหนือสิ่งอื่นใด
อืม ค่ะ
คือเรื่องของรูปแบบห้องลักษณะของโครงการ
เออ ถูกต้อง
ความ unique หรือความพิเศษของโครงการค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันในการเลือกที่อยู่อาศัยหรือเลือกอสังหาสักชิ้นหนึ่งเพื่อการลงทุนนะคะ
ค่ะ เพราะว่าอย่าลืมว่าในอนาคตข้างหน้าค่ะ Capital Gain หรือว่าราคาของที่ดินในโซนเนี้ยค่ะ มันจะเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่าตอนนี้กำลังมีเมกะโปรเจกต์ถึงสองโปรเจกต์ใหญ่ด้วยกัน
อืม
ก็คือจะมี
ค่ะ
One Bangkok แล้วก็มี The Park ที่จะเกิดขึ้นบนเส้นพระรามสี่ตรงนี้เป็น
อ่า
big project เลยค่ะ
คือเนื่องจากที่ดินบนบนสุขุมวิทเองมันค่อนข้างเต็มแล้วเนาะอโศกก็เต็มแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่เขาเรียกว่าอะไรสี่แยก
ค่ะ สี่แยก
ในส่วนของเอ่อพระรามสี่ในหลายๆ
อา
location อย่างเช่นตัว
ค่ะ
เอฟ ไอ ไอ ก็มีอยู่แล้วก็มีพาร์ค
อามี ค่ะ
นะคะแล้วก็ One Bangkok ซึ่งเป็นอภิมหาโปรเจกต์นะคะซึ่งจะปลุกโซนพระรามสี่ให้เป็นโซนที่มีศักยภาพมากๆเลยค่ะขนาดในส่วนของโถงลิฟต์นะคะยังรู้สึกว่าเหมือนแกลเลอรี่เนาะ
Art Gallery ใช่ค่ะ
มีการแบบประดับตกแต่งที่ค่อนข้างสวยงามนะคะแล้วก็ในส่วนของทางเดินระหว่างเดินมาค่ะก็มีงานเขาเรียกว่าตกแต่งให้รู้สึกเป็นความธรรมชาติแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ
อีกนวัตกรรมหนึ่งนะคะที่แสนสิรินำมาใช้นะคะ นั่นก็คือ Smart Locker นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะมารับพัสดุนะคะ หรือว่าฝากของไว้ที่นิติได้นะคะ โดยการที่ใช้แค่ตัวของสแกน
คิว อาร์ Code ค่ะ
คิว อาร์ Code เท่านั้นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะตัวของ Mailbox ค่ะ ก็จะเป็นตัว Smart Mailbox เหมือนกันนะคะ ซึ่งลูกบ้านต้องโหลดแอปพลิเคชันของแสนสิริก่อนนะคะ เวลามีจดหมายนะคะ มาหย่อนลงนะคะ ในตู้จดหมายจะมีเซ็นเซอร์ค่ะ
อืม
เราก็จะทราบในแอปพลิเคชันว่ามีจดหมายอยู่ในตู้เรากี่ฉบับแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโครงการ OKA HAUS ใครที่สนใจอยากจะมาชมโครงการอยากได้โปรโมชั่นพิเศษอย่าลืมทัก inbox หรือตาม LINE แอดที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะและเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหาอย่าลืมติดตามเพจและ YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ ขอปิดด้วยนะคะ หินอ่อนชิ้นสุดท้ายนะคะ หินตัวนี้ชื่อว่า White Venus ค่ะ ซึ่งเขาได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากภูเขานะคะ ที่กัดเซาะด้วยสายลมนะคะ ก็จะได้ความเป็นคลื่นสวยงามแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะ
ชอบทะเลชอบเขาเมื่อไหร่จะชอบเราบ้างล่ะ
<laughs>